สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห มีชุดโดนใจด้วย เดี๋ยวกลับมา
มีชุดแฟนซีด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเราคงจะเจอกับพี่เขา
ปีนี้มีน้องกวางไงก็เลยแบบว่ามีใส่หมวกกวางด้วย
ใช่แล้วค่ะ
วาร์ปมาทอสคาน่าเลย ระยะยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
เข้าสู่กิโลยี่สิบครับ
ชั่วโมงเท่าไหร่วะห้าสิบห้าเลย
ประมาณนั้น เริ่มเนินแล้วครับ
มันมืด
มืด
วาร์ปยี่สิบเอ็ดเลยครับ
ฝั่งขวายูเทิร์นนะครับ นับได้ประมาณสิบสามละ
ลุ้น top ห้าสิบ เดี๋ยวถ่ายใหม่
สวยสวยสวยวิวสวยมาก เอามีถ่ายข้างใน
เอามาเท่าไหร่แล้ววะ
อ๋อยี่สิบสาม
ยี่สาม อยู่ในทอสคาน่า ขึ้นเนิน
นี่นะ กินน้ำข้างใน
โทษนะครับ โอ้โห เนินครับ
สี่ร้อย
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้
เหนื่อย
เป็น
กมยี่ห้า สว่างแล้ว ยังอยู่ตามแผนทุกอย่าง เราดูเกมยาว เฮ้ยเฮ้ย สามสิบยังวะ ยี่แปด หมอยี่แปดแล้วครับ เค สี่ห้าศูนย์ สวัสดีครับป้า อากาศเริ่มไม่ค่อยเย็นละกมสามหก นรกมาเยือน ตะคริวกิน ผิดแผน หมด ประคองไป สู้ๆ เจอเส้นชัย กำลังเข้าเส้นชัยแล้ว สับสี่ โอ้ย
ยินดีต้อนรับครับนักวิ่งฟูนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ
โอ้สับสี่เหนื่อย
ครับรับเสียงแล้วเสื้อด้านในนะครับ
ครับ ผิดแผนหน่อยแต่ก็ยังโอเค ครับ เสื้อ finisher